สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้มีอะไรมาท้าพิสูจน์อีกแล้วนะคะ เมย์ได้ลองสั่งซื้อครีมทารักแร้ขาวนะคะ Underarm Cupcake Cream จาก Little Baby นะคะ เห็นดาราใช้กันเยอะมากนะคะ รีวิวแบบเยอะมากเลย เดี๋ยวมาดูกันนะว่ารักแร้แบบว่าขรุขระดำๆแบบเมย์นะคะ นะคะ ใช้แล้วจะเห็นผลหรือเปล่า เดี๋ยวอีกหนึ่งสัปดาห์เรามาเจอกันนะคะ นี่ค่ะหนึ่งสัปดาห์มาเจอกันแล้วนะคะ สังเกตเห็นไหมว่าแบบรักแร้ดูขาวเนียนขึ้นนะคะ อันนี้เลยที่เมย์ใช้อยู่นะ เป็นกลิ่น white chocolate นะคะ อันนี้หอมมากๆนะคะ เดี๋ยวทาโชว์ให้ดูด้วย คืออันดับแรกเลยนะคะ ในเรื่องของความเนียนเนียนขึ้นนะ แล้วก็ขาวขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะคะ เดี๋ยวยังไงเมย์ใช้เกือบหมดตลับนะคะ ก็จะมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าจากขาวเนียนกว่าเดิมขนาดไหนค่ะ นี่ค่ะหลังจากใช้ ยี่สิบ วันคือแบบเห็นไหมขาวเนียนขึ้นมากนะคะ ตัวที่เมย์ใช้อยู่นะคะ Underarm Cupcake Cream จาก Little Baby นะคะ อันนี้จะเป็นกลิ่น white chocolate นะคะ นี่เลยเนื้อครีมแบบนี้นะคะ ปาดไปเลยจ้ะเยอะๆนะคะ นี่นี่เลยนะคะ คือแบบเฮ้ย คือมันดีจริงสมคำล่ำลือนะคะ คือนอกจากขาวเนียนแล้วที่มันเป็นตอตอนี่คือมันหายไปนะคะ คือเป็นอะไรที่แบบเราปลื้มมากนะคะ อยากจะแนะนำต่อจริงๆนะคะ ใครที่สนใจนะ เข้าไปดูได้เลยนะคะ กับ Underarm Cupcake Cream นะคะ จาก Little Baby นะจ๊ะ ยังไงตอนนี้เมย์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย